นี่ค่ะทาดา และนี่เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ดิฉันมี จ้องฉันละเกินอยากอยู่บ้านแม่เหรอลูกหรือยังไงสิทาดานี่ แก ปึ๊บโอ้เพราะว่าฝั่งนี้เอาก็ไม่ได้ เอาง่ายๆว่าราคาแรงกว่าตัวผู้ชายก่อนหน้านี้ค่ะพูดแค่นี้ ต้อนรับเข้าสู่คลิปที่สองนะคะตามสัญญาจากคลิปแรกเรามี spoil ตอนท้ายคลิปใครยังไม่ดูคลิปแรกโปรดไปดูด้วยค่ะขอความกรุณาซึ่งคลิปนี้เราก็จะมารีวิวตัวน้องผู้หญิงยอมรับตามตรงว่าน้องผู้หญิงคืออยู่กับดิฉันมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละแต่ว่าอย่างที่รู้ตอนคลิปแรกคือยังไม่ได้รีวิวสักทีคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าน้องๆน้องผู้หญิงนั้นมีหน้าตายังไงและเป็นของค่ายไหนนะคะไปเลยอัญเชิญอัญเชิญคุณน้องสาวมาเลยค่ะคุณลูกสาวสินี่ค่ะ ทาดา ดูแตกต่างจากคลิปที่แล้วปะคลิปที่แล้วคือมาเป็นกล่องมโหฬารเลยแต่ว่าน้องคนนี้มาเป็นถุงแบบนี้นะคะที่มาเป็นถุงอะเล่าให้ฟังเพราะว่าดิฉันไปสอยน้องคนนี้มาจากงาน doll นั่นคืองาน Doll Vendor เป็นงาน doll งานแรกที่เราไปและนี่เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ดิฉันมี ความตลกก็คือเห็นน้องคนนี้ยืนตระหง่านอยู่ในบูธของเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าอีนางนี่จ้องฉันละเกินอยากอยู่บ้านแม่เหรอลูกหรือยังไงสิอะไรอย่างเงี้ยแกดูแกแกเข้าใจกฎของแรงดึงดูดปะไลฟ์โค้ชเขาชอบพูดกันอย่างนั้นเลยก็เลยได้น้องคนนี้มามาเดี๋ยวระหว่างนี้เราเปิดถุงกันไปเลยให้ดูกันไปก่อนแล้วก็ดิฉันก็จะเมาส์เมาส์ไปด้วยนะคะทาดานี่ค่ะอุ้ยตายแล้วนี่นี่คือของข้างในทั้งหมดนะคะที่ตอนที่ซื้อมาก็ได้มาแบบนี้เลยนะคะสิ่งนี้คือวิกนะเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะทีละอันนะคะอันนี้คือพวกเซตเสื้อผ้าทั้งหลายจะอยู่ตรงนี้ส่วนนี้คือ contact lens contact lens วะลูกตาอันนี้คือลูกตาที่ได้มาจากค่ายนะคะคือลูกตาที่อยู่กับน้องคนนี้ตอนนี้เนี่ยเป็นลูกตาลูกใหม่ที่เพิ่งซื้อมาแต่อันนี้คือของค่ายเดี๋ยวจะรีวิวของค่ายให้ดูด้วยส่วนนี้คือพาดมือพาดเท้าที่เขาให้มาเสริมและนี่คือสิ่งที่ guarantee guarantee ว่าเป็นตุ๊กตาจากค่ายไหนซึ่งน้องคนนี้เป็นตุ๊กตาจากค่าย WITHDOLL น้องเป็นชื่อรุ่น Battle Battle Blade ไอ้ Battle Made น้องเป็นชื่อรุ่น Battle Made Ruby เออก็คือวันงานที่ไปซื้อน้องเขามาเจ้าของคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของค่ายแหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่เซ็นสดบน certificate อันนี้เลยว่าแบบนี่เนี่ยเธอซื้อจาก WITHDOLL นะคะซึ่งนางน่ารักมากเยเจ้าของค่ายเขาจำฉันได้ด้วยแกเขาด้วยความที่ลุคฉันเป็นแบบผมสีบลอนด์อะไรอย่างเงี้ยและฉันก็เป็นคนที่ชอบแบบว่าชอบประจบสอพลอเนาะเมามอยกับเขาไปทั่วเขาก็บอกว่า oh you are so cute you แบบว่า you look like a elf กูชอบเลยก็เลยแบบว่ามาซื้อเลยค่ะเราก็ไม่ได้เป็นคนบ้าเยอะสักเท่าไหร่ อ่ะให้ดู body น้องแบบเจาะลึกนะคะ หน้าอกก็จะเป็นหน้าอกทรงโต ซึ่งโตกว่าแม่มันอีก อีจ้าเอาดีๆ อะไรจะขนาดนั้นก็ลูกหมอไหน แม่อยากถามจะไปทำด้วย เอวก็จะคอดแล้วก็สะโพกนี่ก็คือพึ่งปึ้งอะไรขนาดนั้นคุณแม่คุณลูกต้นขาจะมีความอวบนิดๆแล้วก็ขาก็จะเรียวยาวสวยงาม แล้วก็จะมีความแบบว่าเห็นมีมีร่องซิกแพคนิดนึง แล้วก็จะเห็นซี่โครงหน่อยๆกระดูกเชิงกรานอะไรก็เห็นสะดือสวยอ่ะมาดูข้างหลังมาดูข้างหลังกันหน่อย ข้างหลังก็จะเขาเรียกอะไรกระดูกสะบักหรอตรงนี้กระดูกสะบัก feel นั้นอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็อุ้ยเพิ่งสังเกตเขาจะมีตรงนี้ด้วยเหมือนเป็นตัวแบบเป็นตัวเบรกเป็นตัวเบรกเพราะถ้าหากว่าไม่มีตรงนี้เนาะอาจจะแบบฮือ <laughs> ไปมากกว่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยก้นสวยมากนิกกี้มินาจเวอร์อะไรขนาดนั้นนะลูกสาวค่ะประมาณนี้นะคะประมาณนี้มาเดี๋ยวยกน้องให้ดูดีกว่าน้องคนนี้คือไม่ทรมานทรกรรมเหมือนคลิปที่แล้วเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะเบาด้วยความที่ตัวน้องไม่ได้สูงอะไรมากนะคะนี่จ้าพวกเธอ ที่เห็นคลุมหน้าแบบนี้ไม่ใช่นักบินอวกาศแต่อย่างใดนะคะไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นหน้ากากเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ Faceup เกิดการเสียหายหรือขนตาปลอมของน้องเกิดความเสียหายอะไรอย่างนี้ให้ดูหน้าให้ดูหน้าให้ดูหน้าดูตาอ๋อ <laughs> หัวน้องติดรองพื้น <laughs> แม่ขอโทษลูกอ่ะให้ดูหน้าแบบใกล้ๆแต่งหน้ามาสวยมากนะอันนี้คือเป็นการแต่งหน้าโดยช่างของทางค่ายเขาเองเลยพวกเธอดูความปากกระจับสิทำไมต้องปากกระจับอะไรเบอร์นั้นน่ะลูกฮะหมอไหนทำเนี่ยลูกฮะน้องจะเป็นอ่า body หนึ่งต่อสามนะคะก็คือ body เดียวกันกับตัวน้องผู้ชายคลิปก่อนหน้านี้แต่ความสูงจะต่างกันอย่างที่บอกเมื่อคลิปที่แล้วเลยคือผู้ชายเขาจะตัวใหญ่ตัวสูงกว่าส่วนน้องผู้หญิงก็จะตัวเล็กกว่าอย่างเช่นน้องคนนี้หนึ่งต่อสามก็จริงจะเป็นหนึ่งต่อสามที่เป็นสเกลแบบว่าตัวเล็กกว่ากว่าบรรดาหนึ่งต่อสามเขากว่าหน่อยนะคะเพราะว่าน้องคนนี้จะสูงแค่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้นเทียบจากนี้ถึงนี้เลยนะและนี่คือภาพรวม body ทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าของน้องนะคะจะเป็นอย่างนี้ผิวน้องก็จะเป็นผิวขาวแบบอื้อหือขาวไปไหนอย่าลูกค่ายเขาตั้งชื่อผิวสีนี้ว่าสี light rosy white จะยากไปไหน ส่วนจุโมจุโมของน้องเนี่ยหลายคนถามว่าน้องมีจุโมจุโมหรือเปล่ามีค่ะแต่พวกเธอดูไม่ได้ค่ะฉันเซ็นเซอร์เนาะอ่ะนี่ซึ่งถามว่าเหมือนจุโมจุโมคนไหมเราว่าก็ก็คล้ายอยู่ในลักษณะภายนอกก็คล้ายอยู่แต่ว่าแกมันก็ไม่ได้จำเป็นแกนะ มันไม่ได้จำเป็นสำหรับผู้เล่นขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นตุ๊กตาผู้ชายเนี่ยจำเป็นค่ะ เลวทรามมากมาดู body ของน้องกันดีกว่าว่าน้องสามารถแบบว่านั่งเปลี่ยนท่าข้อต่อเป็นอย่างไรเริ่มจากท่านั่งนั่งปกตินั่งได้ไปข้างหน้าอีกได้ไหมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปได้แค่นี้แล้วถ้าไปข้างหลัง ปึ้งลงเลย ด้วยความที่ว่าสติงน้องอ่ะไม่ได้ไม่ได้ตึงมากขนาดนั้นคือไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ผลิตออกมาเลยไหมหรือยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยลองไป restring ใหม่ให้แน่นกว่านี้เผื่อน้องจะสามารถแบบนั่งตัวแบบเอนอย่างนี้ได้โดยที่ไม่ล้มแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะแขนละแขนละแขนละไหนขอดูแขนแขน อย่างที่บอกต้องไป restring หน่อย แก หนู จะไม่ยืดให้แม่หน่อยเลยเหรออ่ะข้างนี้ใช้ได้ข้างนี้ใช้ได้ข้างนี้ใช้ได้อ่ะข้างนี้ปึกปึกตึกตึดปึดอ่ากึด กึดโอเค ได้ได้ยังใช้ได้อยู่งอข้อศอกล่ะนี่นี่โอ้ยโอ้ยเด้งกันเลยเหรอตึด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 ไขว้หลังใช่ไหมนี่อย่างงี้ปึ๊บนี่เกาหลังคันหลังแล้วก็คุณแม่หลังเป็นเชื้อราค่ะโอ้ยโอ้ยน่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้วไม่ได้ไม่ได้เอากลับมากลับมากลับมาเข่าใช่ไหมขา ปึ๊บโอ้แสดงว่าน้องอัมพาตซีกขวานะคะหมอวินิจฉัยแล้วน้องอัมพาตซีกขวาค่ะเพราะว่าฝั่งนี้เอาก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้ายืดอย่างเงี้ยได้อยู่เข่าล่ะปึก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  ปึกตึดตึดปึกปึกประมาณนี้ <laughs> ถ้ายากเหลือเกินลูกตัวลำตัวได้แค่ไหน ตึ๊ดมันจะได้แค่แบบหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยต่อเอาละการได้นิดนึง ต้องกะดีๆอย่างเงี้ย ค่อยๆกระเติบ กระเติบกระเติบไป <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหมือนจะซ้ายขวาได้ด้วยใช่ไหมนี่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 ตืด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 อู้น่ากลัวแขนน่ากลัวมากลูกตั้งดีตั้งดีตืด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  feel นี้นะคะส่วนหน้าก็เหมือนจะได้แค่นี้มันจะได้แค่นี้แล้วก็เงยมากสุดได้แค่นี้ได้แค่นี้เลยดูโครงสร้างภายในหัวกันนะคะว่าข้างในหัวนั้นเป็นยังไงเนี่ยดูหน่อยเซปึ้งก็จะเป็นแม่เหล็กแล้วก็จะมี plate การันตีความเป็น WITHDOLL อยู่ตรงกลางสีทองอันนี้คือกาวดินน้ำมันที่เอาไว้แปะลูกตาเพื่อให้มันยึดติดอยู่กับเบ้านะจ๊ะและนี่คืออย่างที่บอกคลิปที่แล้วคือส่วนสำคัญของร่างกายสิ่งที่คอยยึดเชือกทั้งหมดในร่างกายก็อยู่ตรงนี้น้องคนนี้เนี่ยดิฉันซื้อมาเป็นแบบ full set นะคะเออรอบที่แล้วมาแค่ body เปล่าๆรอบนี้มาเป็น full set มาเป็นชุดทั้งตัวเลยอย่างที่ในใบ certificate เขียนเอาไว้ว่ารุ่นนี้คือรุ่น Battle Maid ฉะนั้นชุดที่ได้มาก็เป็น Battle Maid ไปดูชุดกันค่ะว่าสวยแซ่บขนาดไหนนี่คือเซตเสื้อผ้าตั้งแต่หัวจรดเท้าน้องเลยค่ะเริ่มจากสิ่งแรกคือ bonnet นะจ๊ะ bonnet สวยมากมันก็คือที่คาดผมธรรมดาแหละแต่ว่าด้วยทรงเนี้ยเราว่ามันน่าจะเป็นแบบ feel feel half bonnet ที่โลลิต้าเขาใส่กันนะผ้าทำมาดีมากเลยนะจริงๆเรื่องจริงอ่ะไหนลองใส่ดู ทุเรศจังเลย ความละเอียดมีถึงขนาดไหนรู้ปะชุดมันเป็นกระโปรงแต่ข้างในก็ต้องมีกางเกงฟักทองอยู่ น่ารักมากแกพวกน้องอะส่วนนี้คือผ้ากันเปื้อนสวยเนาะทำมาดีเนาะละเอียดมากๆตรงพวกระบายขอบๆอะไรเงี้ยข้างหลังจะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะเหมือนชุดคนเป๊ะๆอืม และนี่คือตัวเดรสจ้ะก็จะเป็นเดรสสีดำกระโปรงบานๆปกติคือบานโดยที่ไม่ต้องใส่กระโปรงสุ่มแล้วอะเขาทำยังไงวะแกสวยเนาะข้างหลังก็จะเป็นตีนตุ๊กแกเหมือนกันตืดตืดไป ต่อไปจะเป็นพวกของเล็กๆกระจุกกระจิกและอ่ะปลอกแขนเป็นปลอกแขนสีดำธรรมดาสองข้างถุงน่องถุงน่องมันของคนมากแกดูความลูกไม้ลูกใจไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าแล้วตรงเท้าก็คือไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าโง่ๆแล้วก็เย็บติดไม่ใช่นะเธอก็คือเป็นทรงเท้าเหมือนถุงเท้าคนเลยอะนี่อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบพวกเชือกประดับตามตัวแล้วก็จะมีไม้กางเขนประดับตรงเอวด้วยกระเป๋าตกแต่งเอาไว้คาดตรงเอวอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเอวเหมือนกันแต่ว่าเอาไว้ติดตรงต้นขาแล้วคือแบบมันไม่ใช่ตีนตุ๊กแกอะแกมันเป็นตะขอเกี่ยว นะ อันนี้ก็เป็นสร้อยรัดต้นขาและสุดท้ายเป็นสร้อยคอค่ะสร้อยคอลูกไม้แล้วก็ที่ติดอะไรเงี้ยก็เหมือนก็เหมือนสร้อยคอมนุษย์เลยทุกอย่างเหมือนเป๊ะอย่างสุดท้ายคือรองเท้ารองเท้าคือแบบโอ้ my god แกดู แกดู ทำทำไมขนาดนี้ทำมาทำไมขนาดนี้แก รองเท้าอ่ะนี่มีลายดอกไม้ด้วยใต้รองเท้าเนี่ยทำทำไม วิธีการใส่ก็คือเป็นซิปข้างหลังแล้วซิปก็ก็เหมือนของคนเป๊ะๆอ่ะปึ๊บซิปนี่แล้วก็ยัดเท้าเข้าไปได้เลยแล้วความแบบความเชือกร้อยรองเท้าอ่ะทำทำไม อ๋อลืมบอกไปว่าค่าย WITHDOLL เนี่ยเป็นค่ายจากเกาหลีนะคะปกติเราจะเล่นกันแบบงานของจีนส่วนใหญ่เพราะมีหลากหลายแต่อันนี้คือเอาของเกาหลีมาให้ดูซึ่งของเกาหลีมันต่างกับของจีนยังไงราคาค่ะ และคุณภาพพวกอะไรต่างๆก็จะมีความต่างกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งของเกาหลีก็จะดีกว่าหน่อยพวกชุดพวกอะไรพวกนี้ก็เป็นของจากทางค่ายหมดเลยยกเว้นวิกผมจะไม่ใช่ของทางค่ายจะเป็นของอีกแบรนด์นึงแต่ก็เป็นของช่างเกาหลีเหมือนกันซึ่งสวยไม่แพ้กันเลยราคาก็อืมมาดูวิกกันมา วิกของน้องจะเป็นวิกสีขาวล้วนเลยแต่เป็นขาวที่แบบว่าไม่ได้ขาวแบบ off-white อะไรขนาดนั้นนะยังเป็นขาวที่สวยอยู่อะแกและดูความหลอนแก ดึงเออเออเขาทำได้ยังไงอ่ะนี่นี่คือหน้าตาของวิกนะคะจะเป็นอย่างนี้ใหม่ดีมากคือสัมผัสแล้วก็รู้เลยว่าจะสามารถเกิดความเสียหายได้น้อยมากอะไหมประเภทเนี้ยอ่ะเดี๋ยวมาใส่ชุดใส่วิกให้น้องกันเลยดีกว่าทุกคนจะได้เห็นว่า full set ออกมาแล้วน้องจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยมาใส่ชุดกันดีกว่านะคะลูกสาวจะให้มานั่งเปลือยอกเปลือยใจแบบนี้ก็ไม่ได้ผู้ชมที่วิตฐานเขาก็มีอยู่ว้ายผิด <laughs> ตั้งแต่จากข้างล่างแกมาใส่เสื้อผ้ากันดีกว่าเนาะเราจะมานั่งเปลือยอกเปลือยใจแบบนี้ก็ก็ไม่ได้เราเป็นหญิงสงวนตัวนิดนึงส่วนข้างหลังก็ติดตีนตุ๊กแกปกติเลยปื๊ดปื๊ดเรียบร้อย ต่อไปมามาใส่ที่คาดเอ้ยซักกันเปื้อนอ่ะเสื้อกันเปื้อนเสื้อกันเปื้อนให้น้องกันดีกว่าเจอสอดแขนเข้าไป ลูกแล้วก็เอามาเกี่ยวตรงไหล่แบบใส่แล้วอึดอัดไปหมดเลยเด็กมันนมโตเนาะแล้วก็ติดข้างหลังให้เรียบร้อยเจ๊ เออเออให้มันพอดีตัวในดูซิในดูซิว้ายสวยมากสวยมากความเป็นแม่บ้านแม่ใจ น่ารักแล้วก็ต่อไปเป็นเชือกประดับมาเริ่มใส่กันเลยตัวนี้อาจจะงงๆนิดนึงเพราะฉันก็งงอยู่เท่านี้แล้วเราก็จะต้องใช้สิ่งนี้มามัดรอบเอวแล้วก็ร้อยตามรูตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วจัดให้เป็นระเบียบเนสเนอะเอ้ยสวยเออสวย งดงามงดงามงดงามสร้อยคอจะเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่เหลืออีกอย่างสุดท้ายนั่นก็คือรองเท้าเดี๋ยวมาใส่รองเท้าให้ดูกันตอนนี้พกตัวชุดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเออมาใส่รองเท้ากันจ้ะเริ่มจากเปิดซิปข้างหลังนะเธอรองเท้าก็จะมีความแบบว่าเอาจริงมันใหญ่กว่าเท้าเยอะมากเลยนะใหญ่กว่ามากแสดงว่าน้องก็จะตัวสูงกว่า ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วเนี่ยเพราะว่าส้นสูงส้นอะไรก็คือสูงอยู่สูงมากเรียบร้อยตาดาดิพอใส่รองเท้าแล้วดูเท่เลยเนาะนี่นะ นี่นะไอ้ยามามาจะใส่วิกใส่ที่คาดผมกันจะได้จบจบนะลูกอืมเอาวิกมาและก็ครอบหัวเลยแค่นั้นไม่มีอะไรเปิบค่อยครอบนะคะ นี่น้องกำลังจะสวยและโอ้โหลุงลุงน้องกำลังจะสวยแล้วเธอเป็นไง สวยมากเอแล้วก็แยกลอนข้างหลังให้ให้ออกจากกันหน่อยผมจะได้แบบว่าสยายสยายนี่พอแยกออกมาเราก็จะได้สามหน่อออกมาประมาณนี้นี่สวยมากชอบชอบความเด้งดึงเธอและนี่คือหน้าตาของลูกสาวเราค่ะ นี่จ้าใส่วิกออกมาแล้วก็ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะสวยแบบสวยไม่มีอยู่จริงสวยแบบว่าสวยแบบตุเย่มุตเตเบไอคือสุดท้ายเหลือที่ใส่ที่คาดผมเปิด <laughs> หนูไม่อยากใส่เหรอลูกโอ้โหจุกซะขนาดนี้เลยเรียบร้อย เดี๋ยวจะหาว่าฉันอวยลูกสาวเกินไปไปดูด้วยตาเธอเองก็แล้วกันดูเองว้าย หนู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 ไม่ต้องเลยอย่าเถิกลูกอย่าเถิกลูกอย่าเถิกเออจะอวดความสวยของลูกดันไปทำลูกหัวเถิกลูกสาวคนแรกของบ้านยายลิลินเอ้ยสวยเดิมทีทางค่ายตั้งชื่อให้ว่า Ruby แต่ฉันก็เปลี่ยนเป็นชื่อลิลินเพิ่มความตอแหลมากขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูเหมาะสมปะเหมาะสมกับยายหนุ่มเฉินตอนคลิปลากมาก็บอกอยู่ ในส่วนของลูกตาอย่างที่บอกนะคะว่าลูกตานี้ไม่ใช่ลูกตาดั้งเดิมของทางค่ายอันนี้คือฉันซื้อแยกมาจ้ะซึ่งลูกตาคนนี้ก็คือสั่ง pre-order มาจากจีนเพราะว่าอยากได้ความสีแดงมันจะได้ดูมีความเป็นแบบ อย่าเก็บมาซึ่งคู่นี้เนี่ยซื้อแยกมาก็ก็แปดร้อยบาทก็ feel feel ส่วนคู่เดิมของทางค่ายจะเป็นคู่นี้นะคะ ตาสีเดิมจะเป็นตาสีนี้ค่ะ เห็นในกล้องเนี่ยจะดูเป็นสีแบบว่าออกสีจะแชมเปญแชมเปญนิดนึงแกฉันจะเล่าถึงความลี้ลับของของลูกตาสีนี้ให้ฟังคือ มันแปลกตรงที่แบบบางทีนางก็ดูเป็นสีแชมเปญบางทีนางก็ดูเป็นสีเหลืองอำพันแบบเหลืองทองอร่ามไม่เชื่อแกดูรูปนี้ที่ฉันถ่ายน้อง เหลืองเลยในขณะที่เนี่ยพออยู่ในกล้องเป็นสีแชมเปญวิเศษมาก แต่คือตานี้สวยนะเอาดีๆสวยมากเพราะว่ามีความกากเพชรข้างในอ่ะส่วนอันนี้คือ part เสริมนะตามมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะเป็นมืออ่าเป็นมือแบบว่ามือแบกว่าหน่อย มึงไม่ค่อยต่างกับ <laughs> เดิมเลยมือเสริมอีกที่เขาแถมมาให้จะเป็นมือแบบนี้ ความแบบว่าเอ่อแบกว่าหน่อย เพราะว่าคู่นี้จะเนื้อออกมา จะแบบว่ากำๆหน่อยอันนี้ก็จะแบแบหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งสองข้างก็เหมือนเอาเหมือนกันนี่หว่า ตอนแรกนึกว่าไม่เหมือนกัน ส่วนเท้าที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นเท้าแฟลตก็คือเป็นเท้าแบนนี่โชว์ส้นติงให้ดูเลย เป็นเท้าแบนเพราะว่าเท้าที่อยู่กับน้องเขาเนี่ยเป็นเท้าแบบเป็นเท้าสำหรับใส่ไฮฮีลอ่ะ อันนี้จะเป็นเท้าแบนสำหรับใส่พวกรองเท้า sneaker เท้าผ้าใบรองเท้านักเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าต้องใช้เท้านี้นะคะ ไงล่ะตุ๊กตาแค่เปลี่ยนรองเท้าหรอก็ต้องเปลี่ยนเท้าใหม่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะใส่รองเท้าได้ทุกคู่วุ่นวายป่ะสำหรับลูกสาวคนนี้นะคะ คือเรารู้สึกประทับใจประมาณนึงแหละ เพราะว่าน้องเป็นตัวแรกที่ที่ตกเราได้จากตอนแรกสาบานเลยนะว่าตอนแรกไม่ได้คิดอยากจะเข้าวงการตุ๊กตาตัวใหญ่เลยจนกระทั่งไปลองเดินเล่นๆในงาน doll แล้วบังเอิญเจอน้องคนนี้ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องบ้าแล้วก็ไม่รู้กับชีวิตฉัน เออ มันคือตัวแรกของเราอะเธอ get ไหมคือถามว่ามีมี doll ผู้หญิงตัวอื่นที่สวยกว่านี้ไหมก็มีเยอะมาก แต่ว่าเราประทับใจตรงที่ว่าน้องเป็นตัวแรกของเรา น้องเปิดซิงเราอะไรเงี้ยเธอเธอ get feel นี้ไหมอะถ้าเธอถ้าเธอไม่ get feel ต้องรีบมีตัวแรกค่ะ เธอจะได้เข้าใจเหมือนฉันสำหรับน้องลิลลินเนี่ยเดี๋ยวจะมี อี พี อื่นๆของน้องคนนี้มาอัปเดตให้เรื่อยๆ ถ้าหากว่าเรามี costume ใหม่ๆ วิกใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับน้องเขาเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาใส่จับแต่งตัวให้ทุกคนได้เห็นในลุคต่างๆของน้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้เนาะรีวิวพอกรุบกรุบถามว่าทำไมคลิปนี้ดูดูฉันไม่ค่อยกรีดกราดเท่าไหร่ก็เพราะว่าฉันเห็นน้องคนนี้มาเป็นเดือนแล้วอยู่ในบ้านฉันก็คิดว่าคือไม่ได้เพิ่งแกะกล่องส่วนราคาใช่ไหมเอาง่ายๆว่าราคาแรงกว่าตัวผู้ชายก่อนหน้านี้ค่ะพูดแค่นี้ <laughs> ฉันเคยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อยากจะให้กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์แล้วก็ subscribe กันนะคะเยอะๆเลยเป็นกำลังใจให้เราเป็นกำลังใจให้เรา คือเวลามีใครมาคอมเมนต์ว่าแบบเออเป็นกำลังใจให้หรือชอบอะไรอย่างเงี้ยแกรู้ไหมฉันแบบ <laughs> จริงๆมันมันใจฟูมากๆสำหรับอยากจะกราบขอบพระคุณมากสำหรับทุกกำลังใจที่ที่ส่งมาให้ในใต้คอมเมนต์นะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะพูดอยากจะให้ปรับเปลี่ยนคอมเมนต์แนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยได้ในคอมเมนต์ข้างใต้นี้นะคะสำหรับคลิปนี้น่าจะลาเพียงเท่านี้แหละเนาะลูกเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะวันนี้เท่านี้ละค่ะขอบพระคุณทุกคนมากเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย